ช่วงตอบคำถาม นะครับ ใครมีคำถามก็ พิมพ์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาไล่อ่านละนะ โอเค คำถามนี้สกรูไกล ต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่ นะครับ คราวนี้เนี่ยจริงๆอะครับ จริงๆเนี่ยผมมองว่าการที่เราแทงแล้วมันไม่ถอยเนี่ยมันมีไม่กี่เรื่องหรอกครับ โอเคหัวใจหลักๆเนี่ย มันแทงไม่โดนจุด อันนี้เรื่องแรกเลยนะครับมันแทงไม่โดนจุด เอ้โค้ชครับผมก็จดใต้ลูกครับมันไม่ถูกได้ไง มันต้องดูด้วยว่าตอนออกเนี่ยโดนไหมโดนจุดที่แทงไหมนะครับบางทีจดโดนแต่แทงไม่โดนเยอะแยะนะครับจดโดนแทงไม่โดนเยอะแยะ คราวนี้เนี่ยสกรูไกลๆต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่นะคือ1ต้องเช็คก่อนนะว่าเราออกคิวตรงจุดไหม คราวนี้เนี่ยไอ้เรื่องตรงจุดเนี่ย ถ้าจะให้ย้อนเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเบสิกเลยนะครับ เช่น นี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะที่คนแทงไม่ถอยเช่น นะครับ จับคิวใกล้ไป นะครับ ตัวใกล้ใกล้อกนะครับช่องว่างในการแทงก็น้อยพอน้อยก็ไม่มีแรงพอไม่มีแรงก็ต้องงัดคิวพองัดคิวปลายก็เชิด ปลายคิวก็งัดก็ไม่โดนสกรู จับคิวไกลเกินนะครับหมายถึงไม้นะจับคิวไกลเกินนะครับยังไม่ทันแทงเลยดึงคิวกลับคิวก็งัดแล้ว นะครับดึงคิวกลับคิวก็งัดก็ผิดจุด นะครับ ปกติแทงกระโดดตลอดเลยครับอาจารย์แทงแล้วชอบขยุ่มมืออย่างเงี้ยนะครับแทงแล้วชอบขยุ่มมืออย่างเงี้ย จุดก็ผิดนะครับเห็นไหมมันมีหลายกรณีมากเลยนะครับ แต่สมมตินะเราลองตัดเรื่องพวกนั้นออกไปส่งตรงก็แล้ว ถูกจุดก็แล้วนะครับเรามาดูวิดีโอก็ถูกจุดแล้วทุกอย่างถูกหมดเลย คำถามถามว่าทำไมนะครับ ผมถึงแทงไม่ถอย ครับเราตัดปัจจัยภายนอกทิ้งนะปัจจัยภายนอกคืออะไรลูกขาว ผ้าหนาอะไรอย่างเงี้ยเราตัดปัจจัยภายนอกทิ้งนะครับ ก็คือเรื่องของแรงนั่นแหละครับ คำว่าแรงในที่นี้เนี่ยเปรียบเทียบไม่เห็นภาพเลยนะครับ เหมือนนักมวยแล้วกันนะแขนก็มีเท่ากันเนี่ยความยาวก็ใกล้เคียงกันเนี่ยคำถามถามว่านักมวยกับเราเนี่ยใครชกแรงกว่ากัน แหงอยู่แล้วนักมวยอยู่แล้วถูกต้องไหมเอาแค่แย็บเนี่ยไม่ต้องต่อยหรอกเอาแค่แย็บเนี่ยถามว่าใครแย็บแรงกว่ากันแหงอยู่แล้วนักมวยแย็บแรงกว่าอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่า เขาซ้อมทุกวันนะครับ มันจึงกลายเป็นกล้ามเนื้อ นะพอมีกล้ามเนื้อเสร็จปุ๊บมันก็สามารถแทงได้เร็วได้แรงมันก็ถอยไกล แค่นี้เองนะครับคำตอบง่ายๆนะครับ ง่ายๆก็คือเขาแทงทุกวันนะครับเขามีกล้ามเนื้อเขาจึงถอยได้ไกลมากกว่าเรานะครับประมาณนั้น เรียนออนไลน์กี่บาทครับเรียนออนไลน์ 3,750 บาทนะครับก็ เรียนฟรีนะครับแล้วก็จะอัปเดตคลิปให้ตลอดนะครับก็ อันนี้เป็นโปรเจกต์ผมนะก็คือว่า ผมอยากนะว่าสมมติกันเล่นๆอาจจะ สมมตินะผมสอน basic ทุกอย่าง advance หมดแล้วหมดไส้หมดพุงผมแล้ว อาจจะแบบว่าเฮ้ยจ้างนักกีฬาดังๆมาสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็แบบมาสัมภาษณ์กันนะครับแล้วก็ให้ค่าตัวค่าเหนื่อยพี่เขาหน่อย แล้วก็เอามาลงในกลุ่มปิดอะไรพวกเนี้ยนะครับไล่มาทีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมอยากทำนะใช่แล้วก็ถ้าสถานการณ์โควิดดีอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ดีป่ะนะครับถ้ามันดีขึ้นนะ ผมก็อยากจะ on tour ไปจังหวัดใหญ่ๆนะครับแล้วคนที่อยู่ในกลุ่มเรียนออนไลน์เนี่ยก็มาแจมกันนะครับมาเจอกัน ผมมองว่ามันสนุกดีนะสนุกดีจะได้มีเพื่อนกันเยอะๆ เสียงพี่เต้หล่อจริงครับ <laughs> ท็อปจันนะครับน้องท็อปจันนะครับโอ้โหรองแชมป์ประเทศไทยนะครับแน่นอนมาก อายุน้อยครับอนาคตไกล นครพนมเสียงชัดครับ สวัสดีพี่หนึ่งมุกดาหารด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแทงซ้ายแล้วลูกจะลงง่ายกว่าแทงธรรมดาหรือเปล่าครับโอเคคำถาม แทงซ้ายแล้วลูกจะลงง่ายกว่าแทงธรรมดาหรือเปล่าครับ คำถามถามก่อนว่าเหลี่ยมเนี่ยมันเหลี่ยมอะไรถ้ามันเหลี่ยมค่อนข้างหนาอย่างเงี้ย แทบจะไม่มีผลแล้วแต่ถ้าสมมติว่าเหลี่ยมมันบางใช่ป่ะ นะครับมันก็จะมีทฤษฎีหนึ่งก็คือว่า นึกภาพตามนะถ้าเราแทงเหลี่ยมบางใช่ป่ะนะครับนึกภาพตามนะเมื่อเราแทงซ้ายลูกขาวจะถีบออกทางด้านขวา ด้วยสายตาของคนเราฮะถ้าสมมุติจะแทงเหลี่ยมบางมากๆนะ มันจะเล็งไปหนาหน่อยๆอยู่แล้วพอเวลากดซ้ายไปเนี่ยกดซ้ายนะมันถีบขวาใช่ป่ะมันก็เลยไปโดนบาง มันจึงทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยลงง่ายขึ้นนะครับถ้าเหลี่ยมบางนะ มันรู้สึกเอ้ยลงง่ายขึ้นเนี่ยแต่ในความจริงเนี่ยถ้าเราได้รับการฝึกมานะเราสามารถแทงบางแล้วลงก็เลยก็ได้นะครับแต่แค่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่าเราแทงบางได้ขนาดไหน เพราะลูกมันเป็นทรงกลมอ่ะนึกภาพออกไหมนะครับแล้วตาเราอยู่ center ขาวพอดีครับ มันจึงทำให้เราไม่เห็นขอบผิว ของขาวครับเราจึงไม่รู้หรอกว่าเราแทงบางได้ประมาณไหนยกเว้นได้รับการฝึกซ้อมที่ถูกต้องนะ ถึงจะนะครับถึงจะรู้ว่าเราแทงบางได้ประมาณนี้นะครับบางสกิดอย่างเงี้ยครับไกลๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบว่า ขาวหมุน แล้วสีมันก็จะหมุนด้วยหรือเปล่าครับนะครับอันนี้ไม่จริงเลยนะครับเนื่องจากว่า เขาเรียกว่าอะไรถ้าเราเอาขาวกับสีมันมาชนกันแบบกลางอากาศอย่างนี้ใช่ป่ะขาวกับสีมันแตะโดนกันนิดเดียวเอง ปลายดินสออย่างเงี้ยผมมองว่าการหมุนขาวมาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะครับ ใช่ อาจารย์ครับ เวลาแทงออกแรงลูกตรงๆพอเข้าหลุมลง ทำไมกระดอนออกโต๊ะเลยครับอันนี้อยู่ที่โต๊ะหรือการออกแรงครับ ส่วนตัวนะผมมองว่าเป็นที่โต๊ะนะ พอบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างระดับโลกยังแทงกระเฉาะได้เลยฮะ มันก็ใช่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่เคสที่เจอเนี่ยโต๊ะบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานขนาดนั้นไงนะครับจึงโทษโต๊ะไว้ก่อนนะครับเช่น หนังหลุมเนี่ยมันกรอบมันแห้งฮะพวกหนังหลุมที่รับลูกนะหนังหลุมนะ ถ้าโดนน้ำบ่อยๆมันก็จะแห้งนะครับพอเวลาโดนลูกส่วนใหญ่จะเป็นที่หลุมกลางไม่รู้เป็นไรนะครับแทงออกไปปุ๊บก็จะกระดอนออกนะครับหรือไอหลุมอะครับไอหลุมที่มันเป็นเหล็กอะห้อยลงมาหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้ ไม่เคยเห็นนะครับสมัยก่อนเนี่ยเซียนสมัยก่อนเนี่ย เขาจะเอาอะไรนะผ้าเนี่ยถ้ารู้ว่าแทงลูกหลุมกลางนะแทงฟาดชิ่งแรงๆเงี้ยเขาจะเอาผ้าเนี่ยเขาจะเอาผ้าใช่ชุบน้ำหมาดๆแล้วมาลูบหลุมกลางก่อนเพื่อให้เหมือนหนังมันนิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่แต่พอเวลาว่า หนังหลุมมันแห้งใช่มันก็จะแห้งกรอบก็กระดอนออกเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นความรู้รอบตัวนะผม จะกลายเป็น stun run through หรือเปล่าครับ อันนี้คำถามสั้นไปขอใหม่นะครับ พี่ กิตติเดชนะครับ สนใจเรียนครับ คลิปนี้สุดยอดครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ หัวคิวยี่ห้อไหนดีครับโอ้โหอันนี้ชงมาเหมือนให้ขายของเลยเนี่ย ก็ต้องหัวคิว IQ นะฮะถ้าใครยังไม่ดูรีวิวก็ไปดูรีวิวนะครับ อันนี้ถ้าใครยังไม่ดูรีวิวก็ไปดูรีวิวซะนะครับก็ไม่พูดเยอะนะครับ ผลิตสินค้ามา10 ปีแล้วนะครับก็อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับไม่มีอะไรจะพูด อาจารย์แบ่งเหลี่ยมดูไงครับ โอเค แบ่งเหลี่ยมดูไงครับ โอ้โหถ้าอธิบายนี่อธิบายยาวเลยนะ สุดท้ายท้ายสุดคือการเดา นะครับ สุดท้ายท้ายสุดคือการเดา นะครับแต่เดาแบบมีหลักการ นะครับ3 ส่วน2 ส่วน1 ส่วนเต็มใบเอาไว้สอน นะครับมันใช้จริงไม่ค่อยได้หรอกครับแต่ว่าคุณผู้เรียนลองนึกสภาพดิ ถ้าเราไม่แบ่ง3 ส่วน2 ส่วน1 ส่วนอะไรพวกนี้นะครับหรือเต็มใบเราจะสอนกันยังไงอะ สมมติอยากจะให้นักเรียนแทงเหลี่ยมหนาๆหน่อยสมมติอยากจะให้แทงนักเรียนแทงเหลี่ยม3 ส่วน 4นะครับ แต่ไม่มีคำว่า3 ส่วน 4เราจะบอกเขายังไงดี ตั้งเต็มใบนะขยับซ้ายมาครึ่งกิ้ง อย่างเงี้ยหรอนะครับ มันก็สื่อสารกันยากนะครับ คือเหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันอธิบายยาวอะนะครับไปเรียนในกลุ่มออนไลน์แล้วกันมีสอน <laughs> นะครับคืออย่างนี้ก็คือมัน3ส่วน2ส่วน1ส่วนเนี่ยมันเอาไว้สอนนะครับมันไม่ได้เอาไว้ใช้จริงหรอกนะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆคือก็มองฮะว่าขาวกระทบสีสีวิ่งไปไหนนะครับแต่คราวนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบโทษเหลี่ยมครับ แต่ในความเป็นจริงอ่ะเราส่งคิวไม่ตรง นะครับในความเป็นจริงเราส่งคิวไม่ตรง โค้ชครับแล้วโค้ชรู้ได้ไงครับว่าผมส่งไม่ตรง ก็เช็คเนี่ยแทงลูกเต็มใบเนี่ยขาวกับไม่ต้องถึงจุดน้ำเงินน่ะเอาขาวกับสีห่างกันแค่ศอกเดียวพอ ขอแค่แทงสะบัดจมูกเนี่ย10ลูกสะบัดจมูกพอ10ลูก แค่นี้ก็จะเริ่มแม่นแล้วนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ครับ ไม่สะบัดจมูกหรอกครับนะครับเพราะว่าในการส่งคิวตรงมันมีปัจจัยหลายอย่าง นะครับมันมีปัจจัยหลายอย่าง อยากเรียนมากครับแต่ยังไม่มีโอกาสมีเรียนออนไลน์ครับ <laughs> อาจารย์ครับเสียงหายมาแล้วครับโอเค ลูกโต๊ะตลาดกับลูก 1G ต่างกันมากไหมครับ ส่วนตัวผมมองว่า มันเบากว่า และความรู้สึกในการแทงเนี่ยต่างนะครับถ้าสมมตินะเราไปเล่นนะ เจ้าถิ่น ซ้อมลูกเบาเลยนะครับตลาดลูกตลาดลูกจีนอ่ะลูกจีน กับเราซ้อมลูก 1G ตลอด พอคนนี้เราไปเล่นบ้านเขาเนี่ย โอ้โหความรู้สึกเนี่ย ต่างมากนะครับต่างมากๆเหมือนแทงอะไรไปมันจากที่มันเคยสะท้านมือก็ไม่สะท้านจากที่เคยแบบออกความรู้สึกไปมัน ก็ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย มันพูด ต่างมาก <laughs> นะครับ ตอนนี้อาจารย์ประจำอยู่โต๊ะไหนครับผมลงออนไลน์ไว้อยากให้อาจารย์ตัด แข้งตัดขาหน่อยครับแก่ดัดยากไหมครับ เรื่องอายุเนี่ยผมบอกมาให้เลยนะครับมันไม่เป็นปัญหานะครับขอแค่คุณผู้เรียนเนี่ยมีใจที่อยากจะเก่งนะครับ มันก็เก่งไปครึ่งตัวแล้ว นะครับมีใจที่อยากจะแก้ไขเนี่ยก็เก่งไปครึ่งตัวแล้วนะครับแล้วก็ผมเจออีกแบบนึงก็คือผมอายุเยอะแล้วผมไม่กล้ามาเรียนแล้วมากเลยผมกลัวโค้ชว่าผมนะครับ ไม่มีทางครับ ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่รู้อะผมจะไปว่าคุณทำไมนะครับคุณไม่รู้คุณไม่ผิดอะถูกต้องไหมคุณไม่รู้คุณไม่ผิดนะครับคุณมาเรียนกับผม นะครับ อย่าเรียกว่าเรียนเลยผมไปสอนใครก็เหมือนเรียกมาคุยกันมากกว่านะครับว่า มีความเข้าใจผิดอย่างนั้นอย่างนี้มีความเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่ามองว่าเป็นการเรียนสนุกเลยนะครับเหมือนมาคุยกันมากกว่านะ เดี๋ยวมีโอกาสไปแน่นอนครับถ้า ลงใต้นะผมก็ ติดตามไว้ใน Facebook แล้วกันนะครับปักหมุดไว้นะครับติดดาวไว้ว่า ถ้าผมจะไปต่างจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไปนะครับคือการในหลักการออกต่างจังหวัดเนี่ยสมมุติว่าผมจะรู้แล้วผมไปสุราษฎร์ใช่ไหมผมจะ เตรียมตารางไว้เลย7วันแล้วผมก็จะโพสต์แล้วก็นั่นแหละใน7วันนี้อาจจะเจอกัน มีวิธีแก้ไซส์นอกไหมครับน้องอิดนะครับ แทงให้มั่นใจนะครับแล้วก็จะเลิกไซส์เอง <laughs> แทงให้มั่นใจซ้อมให้มั่นใจนะครับมันก็จะหายแบบบิดลุ้นไปลุ้นมาเองนะครับ แก้อาการออกคิวแบบกระตุกไม่นิ่มนวลทำยังไงครับ แก้ง่ายๆก่อนเลยนะครับให้คิดซะว่า เราเข็นคิวออกไป ใช้คำว่าเข็นนะครับเข็นคิวออกไป ในความเป็นจริงเนี่ยบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพับแขนนะปรับปรับปรับเงี้ยแต่ในความจริงไม่ฮะ ให้คิดซะว่าเราเข็นมันออกไป แรกๆมันอาจจะรู้สึกเบามากเลยนะครับแน่นอนแหละเพราะว่าไอ้อันที่เราออกแบบธรรมชาติอ่ะ มันกระตุกอ่ะมันกระแทกอ่ะเราต้องรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าเบาก่อนนะมันถึงจะแก้ได้ นะครับ แนะนำแทงลูกตรงได้ไหมครับ โอ้โหแนะนำแทงลูกตรงได้ไหมครับ แนะนำได้ครับนะครับการเรียนเนี่ยก็คือต้องย้อนกลับไปที่เบสิกเลยนะครับการที่เราแทงลูกตรงลงเนี่ยมันจะมีอยู่2เรื่องด้วยกันใหญ่ๆเรื่องแรกเนี่ย1ส่งคิวให้ตรง ในการส่งคิวให้ตรงเนี่ยเราก็จะมีกฎอยู่ 3-4 ข้อนะครับให้เราทำตามโดยการฝึกซ้อมที่เส้น นะครับแล้วก็2ฮะนอกจากเราส่งคิวตรงแล้วเนี่ยคำถามถามต่อว่า เราวางคิวตรงไหม นึกภาพออกไหมว่าลูกมันเต็มใบเนี่ยเราไม่ต้องแบ่งซ้ายแบ่งขวาแต่เราดันวางคิวไม่ตรงเต็มใบเนี่ย มันจะลงไหมฮะ ไม่ลงอยู่แล้วนะครับไม่ลงอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับ หัวคิวซื้อมาแล้วครับลองแล้วครับใช้ดีความแข็งระดับกลางไม่กระด้างส่งลูกดีจับขาวดีผ่านครับโอ้ยขอบคุณครับ พี่ซุ้มลูกวังตำลึงไก่ชนสวัสดีครับสวัสดีครับ เวลายืนมีการแบ่งน้ำหนักขาหลังหน้าไหมครับ โอเคเวลาการยืนเนี่ยมีการแบ่งน้ำหนักขาหน้ากับขาหลังไหมครับ ส่วนตัวนะครับ ไม่ต้องแบ่งนะครับถ้าอย่างนี้ต้องแบ่งเป็น2เคสก่อนเคสเด็ก ต้องบอกว่า ขวาตึงสมมติแทงมือขวาใช่ไหมขวาตึงซ้ายย่อขวาสัก70ซ้ายสัก20แขนได้สัก10อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้า ผู้ใหญ่ละแทงมา5ปี2ปี3ปี5ปี10ปี บอกเขาว่ายืนยังไงก็ได้ฮะที่รู้สึกว่าสบายและมั่นคงเหมือนยืนรอรถนะครับ เหมือนเราพ้อยขารอรถอย่างเงี้ยสบายๆนะครับ ไม่ต้องไปนึกมันทำไมล่ะ เพราะว่าเราจะแทงหมดโต๊ะแล้วไงฮะ เราจะได้ไม่ต้อง นึกว่า ยืนยังไงอีกนะครับตัดทิ้ง